ยุคนี้ก็เหมือนกับเป็น challenge ของแม่
อืม
ว่าแม่จะต้องให้นมลูกด้วยนมแม่เออถือเป็นแบบถือเป็น
เออ
mission ที่แบบเหมือนเราตั้งให้ตัวเอง
อืม
เนอะเหมือนเหมือนคุณแม่ยุคใหม่อะชอบตั้งว่าจะต้องให้ลูกให้ด้วยนมแม่อะไรเงี้ยเพราะนมแม่มีประโยชน์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือตามวิจัยเลยอ่ะ คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราต้องจริงจังขนาดนี้ แต่รู้เปล่าว่าตามวิจัยที่เราไปอ่านมา
เออ
คือเขาบอกว่านมแม่เนี่ยคือที่ดีเนี่ยคือมีส่วนช่วยในเรื่องของแบบภูมิแพ้ของเด็กด้วย
ใช่
คืออันเนี้ยสำคัญคืออันเนี้ยจิ๊บจิ๊บศึกษามาเพราะว่าบ้านจิ๊บแบบภูมิแพ้หนักคือทางบ้านจิ๊บแล้วก็บ้านสามีจิ๊บเป็นภูมิแพ้ทั้งคู่
อืม อืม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 
เพราะฉะนั้นน่ะตัว baby ที่เกิดมาเขาก็จะมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเป็นภูมิแพ้ได้แล้วก็เลยการที่จะให้นมแม่เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องสำคัญที่แบบเออมันจะช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้
อืม
อันนี้คุณหมอบอกเลยนะ ว่าแบบถ้าให้ถึงประมาณปีหนึ่งกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่แล้วนมแม่นี่ก็คือวัคซีนเข็มแรกเลยจริงๆยิ่งนมเหลืองนะได้มาตอน
อืม
week แรกอ่ะอันนั้นนี่คือ colostrum แบบประโยชน์สุดๆเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่านมมาตั้งแต่วันแรกที่คลอดเนี่ยจะเป็นอะไรที่เลิศมากเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นนมสีเหลือง
อืม
มันเป็นนมที่มีประโยชน์มากๆเออ
มีดี กับลูกเลยนั่นคือภูมิคุ้มกันจริงๆ
ใช่ ใช่